ท่านผู้ฟังครับช่วงนี้พูดคุยกันครับเรื่องป.ป.ช.มีการพิจารณาเงื่อนไขและความคุ้มครองที่จะมีขึ้นสำหรับการป้องกันการฟ้องปิดปากเป็นอย่างไรนะครับพูดคุยกับท่านจิราพรบุรินทรวานิชผู้อำนวยการสำนักกฎหมายสำนักงานป.ป.ช.ครับตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีค่ะ
ครับท่านครับอยากทราบครับว่าการพิจารณาและก็เงื่อนไขมียังไงบ้างครับในการคุ้มครองช่วยเหลือกฎหมายป้องกันการฟ้องปิดปากในคดีทุจริตครับ
ค่ะ ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตฉบับที่ 2 ปี 2568 นะคะ ซึ่งมีผลใช้บังคับตั้งแต่เมื่อวันที่ 6 มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ ในบทบัญญัติมาตรา 132 ที่ได้แก้ไขใหม่นะคะ ได้กำหนดให้บุคคลที่เข้าข่ายในการที่จะได้รับความคุ้มครองช่วยเหลือ จากการที่ถูกกลั่นแกล้งดำเนินการหรือว่าฟ้องคดีปิดปากค่ะ จะประกอบด้วย4กลุ่มบุคคลใหญ่ๆนะคะ กลุ่มแรกก็คือผู้ให้ถ้อยคำค่ะ ซึ่งก็จะได้แก่ผู้ให้ข้อมูล หรือว่าคำอธิบายเกี่ยวกับข้อเท็จจริง หรือว่าพฤติการต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ตามที่กฎหมายและก็ระเบียบกำหนดนะคะ กลุ่มที่2ก็คือผู้แจ้งข้อมูลหรือว่าเบาะแส ซึ่งก็ได้แก่ผู้กล่าวหา หรือว่าผู้ให้รายละเอียดข้อเท็จจริง หรือว่าพฤติการซึ่งน่าจะเป็นการกระทำความผิดที่อยู่ในหน้าที่ และก็อำนาจของคณะกรรมการปปช.กลุ่มที่3ก็คือผู้ที่นำส่งพยานหลักฐานประกอบการให้ถ้อยคำการแจ้งข้อมูลหรือว่าเบาะแสนะคะ แล้วก็กลุ่มสุดท้ายค่ะ กลุ่มที่4ก็คือผู้แสดงความคิดเห็นหรือว่าพยานผู้เชี่ยวชาญที่ได้ให้ความเห็นในเชิงวิชาการนะคะ ซึ่งกฎหมายอะค่ะก็ได้กำหนดช่องทางในการที่จะเข้าสู่การพิจารณาให้ความคุ้มครอง แล้วก็ช่วยเหลือกลุ่มบุคคลต่างๆ เหล่านี้ต่อทางคณะกรรมการปปช.เนี่ยใน2ช่องทางด้วยกันนะคะ ช่องทางแรกเนี่ยก็คือช่องทางที่ บุคคลเหล่านั้นนะคะ มาทำคำร้องขอรับความคุ้มครองช่วยเหลือด้วยตนเองค่ะ
ครับ
ช่องทางที่2ก็คือกรณีที่ความปรากฏต่อคณะกรรมการปปช.หรือว่าพนักงานเจ้าหน้าที่ว่ามีกรณีที่ต้องให้ความคุ้มครองช่วยเหลือบุคคลเหล่านั้น แม้จะไม่มีคำร้องขอจากบุคคลเหล่านั้นค่ะ
ครับ
ซึ่งในการที่จะพิจารณาเงื่อนไขการให้ความคุ้มครองช่วยเหลือตามกฎหมายป้องกันการฟ้องคดีปิดปากในคดีทุจริตนะคะ ว่าจะมีขั้นตอนในการพิจารณาในการให้ความคุ้มครองช่วยเหลือจากบุคคลนั้นอย่างไรอะค่ะ ตามมาตรา 132/2 ค่ะ ก็ได้กำหนดให้คณะกรรมการปปช.สามารถที่จะกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการแล้วก็เงื่อนไขในการให้ความช่วยเหลือการขอรับความช่วยเหลือแล้วก็การยกเลิกความช่วยเหลือเนี่ยโดยรายละเอียดในการพิจารณา การให้ความคุ้มครองต่างๆเนี่ยก็จะถูกกำหนดมาไว้ในร่างระเบียบที่คณะกรรมการปปช.กำลังดำเนินการร่างขึ้นนะคะ ซึ่งก็จะเป็นร่างระเบียบคณะกรรมการปปช.ว่าด้วยการให้ความช่วยเหลือการขอรับความช่วยเหลือ และการยกเลิกการให้ความช่วยเหลือตามมาตรา 132/2 ซึ่งก็อยู่ระหว่างการพิจารณาของคณะกรรมการปปช.นะคะ
ครับ
ซึ่งร่างนี้ค่ะก็จะกำหนดให้เมื่อทางคณะกรรมการปปช.ค่ะได้รับคำร้องขอรับความคุ้มครองช่วยเหลือแล้ว ในขั้นตอนการพิจารณาให้ความคุ้มครองค่ะ เจ้าหน้าที่ก็จะ จัดทำสรุปข้อเท็จจริงพยานหลักฐานพร้อมความเห็นแล้วก็นำเสนอต่อคณะกรรมการปปช.เพื่อพิจารณาความคุ้มครองภายใน15วันนับแต่ได้รับเรื่องจากเจ้าหน้าที่นะคะ
ครับ
โดยเงื่อนไขในการที่จะพิจารณาให้ความคุ้มครองแก่บุคคลนะคะก็จะมี4เงื่อนไขหลักๆค่ะเงื่อนไขแรกเนี่ยต้องเป็นเรื่องที่บุคคลถูกร้องทุกข์ถูกกล่าวโทษถูกฟ้องคดีหรือถูกดำเนินการทางวินัยนั้นนะคะมีสาเหตุมาจากการที่บุคคลเหล่านั้นได้ให้ถ้อยคำแจ้งข้อมูลหรือเบาะแสหรือว่าส่งพยานหลักฐานประกอบการให้ถ้อยคำการแจ้งข้อมูลหรือเบาะแสหรือว่าแสดงความคิดเห็นแก่คณะกรรมการปปช.หรือว่าพนักงานเจ้าหน้าที่ซึ่งรวมไปถึงหน่วยงานที่มีหน้าที่และอำนาจในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตด้วยนะคะ
ครับ
เงื่อนไขที่2ค่ะ พฤติการของการถูกร้องทุกข์ถูกกล่าวโทษถูกฟ้องคดีหรือว่าถูกดำเนินการทางวินัยอะค่ะต้องเป็นผลจากการที่เขาเหล่านั้นค่ะได้มาให้ถ้อยคำแจ้งข้อมูลหรือเบาะแสหรือว่าส่งพยานหลักฐานประกอบการให้ถ้อยคำแจ้งข้อมูลหรือเบาะแสหรือแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการกระทำความผิดที่อยู่ในหน้าที่และอำนาจของคณะกรรมการปปช.ค่ะ
ครับ
เงื่อนไขที่3ก็จะต้องเป็นการให้ถ้อยคำ เป็นการแจ้งข้อมูลหรือเบาะแส หรือเป็นการส่งพยานหลักฐานประกอบการให้ถ้อยคำต่างๆหรือว่าประกอบการแสดงความคิดเห็นนะคะต้องกระทำโดยสุจริตก็คือต้องไม่เป็นการที่มาให้ถ้อยคำหรือว่ามาส่งพยานหลักฐานมาแจ้งข้อมูลโดยที่มีเจตนาเพื่อที่จะกลั่นแกล้งบุคคลอื่นนะคะส่วนเงื่อนไขสุดท้ายเงื่อนไขที่4ค่ะถ้อยคำข้อมูลหรือว่าเบาะแสหรือว่าพยานหลักฐานต่างๆที่ได้ให้ไว้อะค่ะจะต้องเป็นประโยชน์ต่อการปฏิบัติหน้าที่ของคณะกรรมการปปช.หรือหน่วยงานที่มีหน้าที่และอำนาจในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตค่ะ
ครับ
แล้วก็นอกจากนี้นะคะ สำหรับบุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการกระทำความผิดค่ะไม่ว่าบุคคลเหล่านั้นนะคะจะได้รับการกันไว้เป็นพยานหรือว่าไม่ถูกกันไว้เป็นพยานก็ตามค่ะถ้าบุคคลเหล่านั้นถูกฟ้องคดีกลับนะคะบุคคลเหล่านั้นนะคะก็จะมีสิทธิ์ที่จะได้รับการพิจารณาคุ้มครองช่วยเหลือในกรณีที่ถูกฟ้องคดีดังกล่าวด้วยเช่นกันค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
หากเป็นกรณีที่เขาไม่ได้ฟ้องเราโดยตรงเช่นเราไปให้ข้อคิดเห็นข้อวิจารณ์และดำเนินคดีหรือให้ถ้อยคำกับปปชปุ๊บเนี่ยแล้วเขาใช้วิธีทางอ้อมเนี่ยฮะมากดดันเช่นไปฟ้องเกี่ยวกับ
แล้วก็ค่ะ
คนใกล้เคียงเราเนี่ยนะฮะกดดันเราเช่นไปฟ้องภรรยาฟ้องสามีฟ้องพ่อฟ้องแม่อะไรแบบนี้เนี่ยเอ๊ะตรงนี้นี่มันครอบคลุมถึงไหมฮะเป็นการกดดันไม่ให้คนคนนั้นไปให้ถ้อยคำฮะ
ตรงนี้ค่ะ ตามกฎหมายค่ะตามกฎหมายจะคุ้มครองผู้ให้ถ้อยคำค่ะเพราะฉะนั้นจะต้องเป็นการแสดง
ครับ อืมอืม
ข้อเท็จจริงของบุคคลนั้นๆค่ะที่เราจะให้ความคุ้มครองซึ่งจะต่างกับกรณีของการถูกคุกคามขู่เข็นหรือว่าถูกขู่ทำร้ายร่างกายกรณีนี้เนี่ยเราจะให้ความคุ้มครองรวมไปถึงบริวารของบุคคลเหล่านั้นค่ะ
ครับ ครับ อ๋
ครับ
ครับพูดง่ายๆคือมีกฎหมายที่จะดูแลตรงนี้อยู่แล้วก็คือเหมือนการคุ้มครองพยานใช่ไหมครับแต่ตรงนี้เนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นการอุดช่องว่างเวลาโดนฟ้องกลับสำหรับคนที่ให้ถ้อยคำนะครับ
ค่ะ
พอเขายื่นเรื่องของขอความคุ้มครองตรงนี้แล้วปปช.ครับพิจารณายังไงและแจ้งผลให้ทราบยังไงบ้างครับ
ค่ะเมื่อคณะกรรมการปปชนะคะ ได้รับคำร้องขอ คุ้มครองช่วยเหลือนะคะหรือว่าแม้แต่พนักงานเจ้าหน้าที่อะค่ะจะเห็นเองแล้วก็เสนอคณะกรรมการปปชให้ความคุ้มครองค่ะเมื่อคณะกรรมการปปชเนี่ยพิจารณาแล้วมีมติให้บุคคลเหล่านั้นนะคะได้รับความคุ้มครองช่วยเหลือเป็นประการใดแล้วอะค่ะทางสำนักงานปปชก็จะมีการแจ้งผลการพิจารณาให้บุคคลเหล่านั้นทราบพร้อมทั้งส่งเรื่องให้กับทาง สำนักงานสำนักต่างๆภายในปปชนะคะหรือว่าสำนักงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องอะค่ะดำเนินการให้ความช่วยเหลือตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปค่ะโดยทางสำนักงานปปชก็จะเข้าไปมีบทบาทในการที่จะให้ความคุ้มครองช่วยเหลือโดยเร็วซึ่งรวมถึงการติดตามการให้ความช่วยเหลือในตามขั้นตอนต่างๆของกฎหมายกำหนดอย่างใกล้ชิดอะค่ะ
ครับ
สำหรับมาตรการในการที่ทางคณะกรรมการจะให้ความช่วยเหลือนะคะทางปปชค่ะก็สามารถที่จะให้ความช่วยเหลือได้ตามความจำเป็นซึ่งแบ่งออกเป็น3กรณีค่ะกรณีแรกอะค่ะก็จะเป็นกรณีที่บุคคลดังกล่าวอะค่ะถูกฟ้องคดีแพ่งอันนี้ทางคณะกรรมการปปชก็จะให้ความช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นการจ้างทนายความให้หรือว่าส่งพนักงานเจ้าหน้าที่อะค่ะเข้าไปช่วยดำเนิน ช่วยในเรื่องของคดีให้อะค่ะแล้วก็ช่วยในเรื่องของค่าฤชาธรรมเนียมศาลต่างๆด้วยนะคะ
ครับ
กรณีที่2ค่ะถ้าเกิดว่ากรณี ที่บุคคลเหล่านั้นนะคะถูกร้องทุกข์ถูกกล่าวโทษหรือว่าถูกดำเนินคดีอาญาไม่ว่าจะเป็นกรณีที่อยู่ระหว่างการดำเนินการในชั้นของพนักงานสอบสวนพนักงานอัยการหรือว่าอยู่ระหว่างการถูกฟ้องคดีอาญานะคะกรณีนี้ทางคณะกรรมการปปชค่ะก็จะจัดส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปช่วย อาจจะมีการที่จะแต่งตั้งทนายให้ด้วยเหมือนกันนะคะแล้วก็ช่วยในเรื่องของหลักประกันช่วยประสานอัยการแล้วก็ช่วยในของชั้นศาลด้วยเช่นเดียวกันนะคะส่วนกรณีสุดท้ายค่ะกรณีที่บุคคลเหล่านั้นนะคะถูกดำเนินการทางวินัยอะค่ะเช่นอาจจะถูกตั้งกรรมการสอบสวนหลังจากที่แจ้งเบาะแสค่ะเมื่อคณะกรรมการปปชให้ความคุ้มครองแล้วค่ะคณะกรรมการปปชก็จะส่งมติคณะกรรมการปปชไปถึง หน่วยงานต้นสังกัดอะค่ะว่าเขาเหล่านั้นต้องหยุดดำเนินการทางวินัยกับผู้ที่เขาดำเนินการทางวินัยนั้นๆทันทีอะค่ะ
ครับแนวทางในการพิจารณาว่าคดีใดๆเนี่ยเข้าข่ายการฟ้องปิดปากปปชมีแนวทางยังไงบ้างครับในการแยกแยะคดีว่าไหนเป็นคดีทั่วไปอันไหนเป็นการฟ้องปิดปากครับ
เราจะดูจาก ถ้อยคำของเขาค่ะว่าถ้อยคำของเขาที่เขาไปถูกฟ้องนะคะว่าเป็นถ้อยคำที่เขามาให้ข้อมูลกับทางปปช.ไหมนะคะแล้วข้อมูลเหล่านั้นนะคะเป็นข้อมูลที่เป็นเบาะแสสำคัญอันนำไปสู่การที่คณะกรรมการปปช.ค่ะจะไปดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องนั้นๆต่อไปค่ะแล้วแต่ที่สำคัญที่สุดค่ะบุคคลเหล่านั้นนะคะต้องสุจริตในการที่จะให้ถ้อยคำด้วยนะคะ
ครับก็คือจะต้องไม่ไปกลั่นแกล้งเขาซะเองนะครับแต่เหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยสาเหตุของการที่ถูกฟ้องมันย่อมมีสาเหตุเพราะว่าไทม์ไลน์ต่างๆแล้วก็เรื่องของการให้ถ้อยคำต่างๆย่อมระบุในคำฟ้องที่เขาฟ้องกลับนะครับตรงนี้ทางปปช.ก็จะมีการพิจารณาเป็นรายกรณีไปสร้างความอุ่นใจให้กับพี่น้องประชาชนที่จะมาให้ถ้อยคำครับท้ายนี้ครับอยากจะให้ท่านได้กล่าวเพิ่มเติมสักนิดนึงว่าประชาชนจะมั่นใจจากการให้ถ้อยคำได้อย่างไรและติดต่อที่ไหนเมื่ออยากให้ถ้อยคำแจ้งเบาะแสทุจริตเชิญครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะก็อยากจะให้ความมั่นใจกับทางปปช.ประชาชนนะคะว่ากฎหมายอะค่ะกฎหมายปปช.เนี่ยให้ความคุ้มครองในทุกๆมิติค่ะเพื่อที่จะส่งเสริมคนดีซึ่งสาระสำคัญของกฎหมายในส่วนนี้นะคะก็คือเราต้องการที่จะสร้างหลักประกันความปลอดภัยให้แก่คนดีค่ะเพื่อให้คนที่กล้าออกมาเปิดเผยข้อมูลหรือว่าความไม่ชอบมาพากลต่างๆอะค่ะไม่ต้องตกเป็นเหยื่อของการที่เขาเหล่านั้นนะคะจะถูกฟ้องคดีเพื่อปิดปากกฎหมายเนี่ยค่ะก็คือเครื่องมือในการที่ทางปปช.อะค่ะจะให้ความคุ้มครองสิทธิของพลเมืองแล้วก็ยังเป็นกลไกในการปราบปรามการทุจริตในเชิงรุกด้วยนะคะซึ่งถ้าเกิดว่ามีข้อคำถามหรือว่าอยากรู้ในประเด็นไหนเพิ่มเติมอะค่ะก็สามารถที่จะ ประสานติดต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ได้โดยตรงนะคะไม่ว่าจะเป็นทางปปช.ส่วนกลางซึ่งอยู่ที่นนทบุรีนะคะแล้วก็ปปช.ประจำจังหวัดต่างๆรวมถึงปปช.ภาคด้วยนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีข้อที่อยากจะสอบถามแต่ไม่สะดวกในการที่จะมาพบเจ้าหน้าที่อะค่ะก็สามารถที่จะโทรสายด่วนของทางปปช.นะคะก็คือ1205ค่ะ
ครับ
ครับครับนี่คือเรื่องของกฎหมายฟ้องปิดปากนะครับทางรายการครับวันนี้ขอบคุณท่านจิราพรบุรินทรวานิชผู้อำนวยการสำนักกฎหมายสำนักงานปปช.ที่มาพูดคุยกันครับวันนี้ขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ